สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงนักเขียนคนหนึ่งครับ เธอคือแอลิซ มุนโร เจ้าของรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม แล้วก็เป็นคนที่ได้รับฉายาว่าปรมาจารย์เรื่องสั้นร่วมสมัย
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตแล้วก็งานเขียนของเธอกันครับ เราก็ไปดูข้อมูลมาหลายที่เลยนะ มีตั้งแต่บทวิเคราะห์เชิงลึก ชีวประวัติ ไปจนถึงบทความที่พูดถึงรวมเรื่องสั้นเล่มสุดท้ายของเธอ คือเราอยากจะหาคำตอบกันนะครับว่า เอ๊ะ อะไรที่ทำให้เรื่องเล่าเกี่ยวกับชีวิตธรรมดาธรรมดาของเธอเนี่ย มันถึงได้สั่นสะเทือนใจคนอ่านทั่วโลกได้ขนาดนั้น
น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามุนโรเป็นนักเขียนที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ คือชีวิตของเธอไม่ได้อยู่ในวงสังคมชั้นสูง ไม่ได้จบจากมหาลัยชั้นนำ แต่กลับสามารถสร้างงานเขียนที่ลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนได้อย่างน่าทึ่งมาก มันเหมือนมีปริศนาซ่อนอยู่ว่า เอ๊ะ เธอไปเอาวัตถุดิบเหล่านี้มาจากไหน
นั่นสิครับ
แล้วอะไรที่หล่อหลอมสายตาอันแหลมคมของเธอขึ้นมา
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเธอกันเลยดีกว่าครับ คือข้อมูลเล่าภาพชีวิตวัยเด็กของมุนโรได้ชัดเจนมากเลยนะ เขาบอกว่าเธอเติบโตในฟาร์มเลี้ยงสุนัขจิ้งจอกกับตัวมิงที่เมืองวิงแฮม รัฐออนแทรีโอ แคนาดา
ค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลเลย ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เธอเคยบรรยายว่าป่าไม้ที่ล้อมรอบบ้านมันเหมือนกำแพงสูงใหญ่ที่กั้นเธอไว้เลยครับ
ซึ่งภาวะโดดเดี่ยวทางกายภาพตรงนั้นนะคะ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะ แต่มันกลับกลายเป็นพื้นที่ฝึกฝนชั้นเยี่ยมสำหรับนักเขียนในอนาคตเลย
อ๋อ
คือพอโลกภายนอกมันมีจำกัด เธอก็เลยถูกบังคับให้หันมามองโลกภายใน แล้วก็โลกรอบตัวที่ใกล้ที่สุดแบบละเอียดละออมาก บทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งใช้คำว่า เธอเรียนรู้ที่จะเป็นนักสังเกตการผู้ซื่อตรงตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
นักสังเกตการณ์ผู้ซื่อตรง
ใช่ค่ะ มันคือการเฝ้ามองความเป็นไปของชีวิต โดยไม่เอาบรรทัดฐานของตัวเองเข้าไปตัดสิน
เหมือนเรานั่งดูหนังเงียบๆคนเดียวเลยนะครับ เฝ้าสังเกตพฤติกรรมคำพูดเล็กๆ น้อยๆ ของคนรอบข้าง แล้วชีวิตในฟาร์มมันก็ไม่ได้สวยงามด้วยใช่ไหมครับ ผมอ่านเจอว่าครอบครัวเธอค่อนข้างลำบาก
ใช่เลยค่ะ ลำบากเลยทีเดียว กิจการฟาร์มก็ขาดทุน แล้วคุณพ่อของเธอก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
โห
ค่ะ มันเลยทำให้มุนโรในวัยเด็กได้เห็นความเป็นจริงของชีวิตในด้านที่มันมืดมนแล้วก็เปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นความยากจน ความไม่มั่นคง หรือแม้กระทั่งความตายของสัตว์ในฟาร์ม มันคือการเผชิญหน้ากับวงจรชีวิตและความสูญเสียตั้งแต่อายุยังน้อย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็กลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในงานเขียนของเธอ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ความทรงจำนะคะ แต่มันกลายเป็นแกนกลางทางอารมณ์ในเรื่องสั้นเกือบทุกเรื่องของเธอเลย
มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งมาก มันบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวตนของนักเขียนที่เธอจะกลายเป็นในอนาคตเลยครับ
เรื่องอะไรคะ
คือตอนเด็กๆ เธอชอบอ่านเทพนิยาย แต่พอได้อ่านเรื่อง The Little Mermaid ของ Hans Christian Andersen
อ๋อ ที่จบแบบโศกนาฏกรรม
ใช่เลยครับ ที่นางเงือกสลายกลายเป็นฟองคลื่น เธอรู้สึกกระทบกระเทือนใจอย่างรุนแรงจนต้องออกมาเดินวนไปวนมานอกบ้าน แล้วก็ตัดสินใจว่าไม่ได้การละเธอต้องเขียนตอนจบใหม่ด้วยตัวเอง
มันเป็นช่วงเวลาที่คือต้องบอกว่ามันสำคัญมากเลยนะคะ จุดนั้น เพราะมันแสดงให้เห็นสัญชาตญาณของเธอตั้งแต่เด็กเลยว่า เรื่องเล่าที่ดีเนี่ย มันต้องมีความสมจริงทางอารมณ์ แม้ว่ามันจะเจ็บปวดก็ตาม
ครับ
ตอนจบที่เธอเขียนใหม่ก็ไม่ได้ทำให้เงือกน้อยสมหวังแบบ happy ending นะคะ แต่เป็นการได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ แต่ก็ต้องแลกกับความเจ็บปวดบางอย่างไปตลอดชีวิต
โอ้โห
นี่แหละค่ะ คือลายเซ็นของมุนโรเลย คือการสำรวจชีวิตที่มันไม่ได้มีแค่ขาวกับดำ สุขหรือทุกข์ แต่มันคือพื้นที่สีเทาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน
และพอโตขึ้นมาชีวิตของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่กับความเป็นจริงแบบนี้ ไม่ได้มีภาพของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่อะไรเลย เธอแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นแม่ลูกสี่ แถมยังต้องช่วยเจมส์สามีคนแรก เปิดร้านหนังสือที่ชื่อว่า Munro's Books อีก
ค่ะ
ผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าเธอหาเวลาที่ไหนมาเขียนหนังสือ
ซึ่งนี่แหละคือคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมเธอถึงเลือกเขียนเรื่องสั้น
อ๋อ เพราะเรื่องเวลานี่เอง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลยืนยันตรงกันเลยว่าเธอเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งว่า เธอไม่มีเวลามากพอที่จะอุทิศกับงานเขียนขนาดยาวอย่างนวนิยายได้เลย เธอต้องอาศัยเวลาว่างเพียงน้อยนิด ระหว่างที่ลูกหลับ หรือไม่ก็ช่วงเช้ามืดก่อนที่ทุกคนจะตื่น ในบทความชิ้นหนึ่งเล่าว่าบางครั้งเธอต้องนั่งเขียนที่โต๊ะเตรียมอาหารในห้องครัวด้วยซ้ำ
โอ้โห มันช่างห่างไกลจากภาพจำของนักเขียนที่มีห้องทำงานสวยๆ มองออกไปเห็นวิวทิวทัศน์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจจริง ๆ เลยนะครับ
แต่นั่นล่ะค่ะคือหัวใจสำคัญ ประสบการณ์ในฐานะผู้หญิง แม่บ้าน เจ้าของร้านหนังสือ มันไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่มันกลับกลายเป็นเหมือนเหมืองทองสำหรับงานเขียนของเธอ
ครับ
ชีวิตประจำวันของผู้หญิงที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนกับความคาดหวังของสังคม การเสียสละความฝันของตัวเองเพื่อครอบครัว กลายมาเป็นธีมหลักที่ทรงพลังที่สุดในงานของเธอเลยค่ะ เธอไม่ได้เขียนจากจินตนาการ แต่เธอเขียนจากชีวิตที่เธอใช้มันอยู่ทุกวัน
พอพูดถึงห้องทำงาน ในชีวประวัติมีบรรยายภาพห้องทำงานของเธอไว้ด้วยครับ ซึ่งมันเรียบง่ายจนน่าตกใจเลยนะ
เป็นยังไงคะ
เป็นแค่ห้องธรรมดาธรรมดาครับ มีโต๊ะไม้ตัวหนึ่ง หันหน้าเข้าหากำแพง ไม่ได้หันออกไปดูวิวด้วยซ้ำบนชั้นหนังสือก็เต็มไปด้วยพจนานุกรม
อืม
หนังสือไวยากรณ์ ไม่ใช่หนังสือนิยายหรูหรา และที่น่าสนใจที่สุดคือ พวกถ้วยรางวัลเกียรติยศต่างๆ เธอก็วางกองรวมกันไว้มุมห้อง ไม่ได้ตั้งโชว์อย่างภาคภูมิใจเลย
สิ่งนี้สะท้อนปรัชญาการทำงานของเธอได้ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ มุนโรเชื่อว่าการเขียนคืองานฝีมือหรือ craft
ครับ
มันไม่ใช่พระสวรรค์ที่ลอยลงมาจากฟ้า แต่เป็นผลลัพธ์ของการทำงานหนัก การเรียนรู้ แล้วก็การเคี่ยวกรำตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง
การที่เธอมีแต่พจนานุกรมกับหนังสือไวยากรณ์เต็มห้อง มันบอกว่าเธอให้ความสำคัญกับเครื่องมือพื้นฐานที่สุด นั่นก็คือภาษา
อืม
เธอสร้างสรรค์เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตคนธรรมดา จากสภาพแวดล้อมที่แสนจะธรรมดา เพราะเธอเชื่อว่าความจริงแท้ของชีวิตมันอยู่ในนั้น ไม่ใช่ในความหรูหราฟุ่มเฟือย
และสภาพแวดล้อมที่ไม่โอ้อวดแบบนั้น มันก็ดูเหมือนจะเป็นต้นกำเนิดที่สมบูรณ์แบบสำหรับสไตล์การเขียนของเธอเลยนะครับ แหล่งข้อมูลแทบทุกชิ้นใช้คำเดียวกันเลย เพื่ออธิบายงานของเธอคือ เรียบง่ายอย่างน่าทึ่ง หรือ deceptively simple
ค่ะ
คืออ่านเผินๆเหมือนไม่มีอะไร แต่พออ่านจบแล้ว มันทิ้งความรู้สึกบางอย่างไว้ในใจเราไปอีกนาน มีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมชอบมาก เขาบอกว่างานของมนโรมี 3 อย่างรวมกัน คือ สายตาที่เฉียบแหลมเหมือนนกอินทรีใจที่เข้มแข็งราวหัวใจของราชสีห์และมือที่อ่อนโยนเสมอมือของสตรี
เป็นคำเปรียบเทียบที่สวยงามนะคะ แต่ว่าอยากจะชวนมองให้ลึกลงไปอีกนิดหนึ่ง สายตาที่เฉียบแหลมเหมือนนกอินทรีก็คือความสามารถในการมองเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันที่คนอื่นมองข้าม
ครับ
ส่วนใจที่เข้มแข็งราวหัวใจของราชสีห์ก็คือความกล้าที่จะเขียนถึงอารมณ์ที่ซับซ้อนและเจ็บปวดอย่างตรงไปตรงมา แต่ส่วนที่ว่ามือที่อ่อนโยนเสมอมือของสตรีเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้นิดหน่อย
เอาเหรอครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ว่าผิดนะคะ แต่มันอาจจะไม่ครบถ้วนนัก คือคำว่าอ่อนโยนอาจจะทำให้รู้สึกว่างานเขียนของเธอนุ่มนวล แต่จริง ๆ แล้วมันเฉียบขาดและแม่นยำ เหมือนมีดของศัลแพทย์มากกว่า
อ๋อ
เธอไม่ได้แค่ลูบไล้ตัวละคร แต่เธอกำลังผ่าตัดเข้าไปในห้วงอารมณ์ของพวกเขา ด้วยประโยคที่สั้นกระชับและทรงพลัง ความเรียบง่ายของภาษาที่เธอใช้จึงเป็นเหมือนกลลวงค่ะ มันทำให้เราการ์ดตก แล้วเธอก็พาเราดำดิ่งลงไปในความรู้สึกของตัวละครโดยไม่ทันตั้งตัวเลย
เข้าใจเลยครับ มันคือความเรียบง่ายที่อันตราย <laughs> แล้วธีมหลักๆ ที่เราจะเจอในงานของเธอบ่อยๆล่ะครับ นอกจากเรื่องชีวิตผู้หญิงแล้วมีอะไรอีกบ้าง
ธีมที่วนเวียนอยู่เสมอก็คือเรื่องของเวลาแล้วก็ความทรงจำค่ะ
อืม
เรื่องสั้นของเธอจะกระโดดไปมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันตลอดเวลา เพื่อแสดงให้เห็นว่าอดีตไม่เคยหายไปไหน แต่มันยังคงส่งผลต่อชีวิตในปัจจุบันเสมอ นอกจากนี้ก็มีเรื่องการสูญเสีย ความลับ ความรู้สึกผิด แล้วก็ความขัดแย้งทางศีลธรรมที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆ
ครับ
ที่ซึ่งทุกคนรู้จักกันหมด แล้วทุกการกระทำก็ถูกจับจ้อง นักวิจารณ์หลายคนจึงจัดงานของเธออยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Buildings Romance ค่ะ
Buildings Roman อ๋อ อันนี้คือวรรณกรรมที่ว่าด้วยการเติบโตของตัวละครใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือเรื่องราวที่นำเสนอการเปลี่ยนแปลงทางความคิดและจิตใจของตัวละคร จากวัยเด็กสู่ผู้ใหญ่ จากความไร้เดียงสาสู่การเข้าใจโลกที่ซับซ้อน
ครับผม
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย วรรณกรรมแนวนี้มักจะเป็นนวนิยายเล่มหนาๆ แต่สิ่งที่มุนโรทำได้อย่างน่ามหัศจรรย์ก็คือ เธอย่อเรื่องราวการเติบโตทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งลงมาอยู่ในเรื่องสั้นแค่ 20-30 หน้าได้สำเร็จ
โอ้โห
เนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมเรื่องสั้นของเธอถึงต้องใช้เวลาในการอ่านและขบคิดตาม มันมีความหนาแน่นทางอารมณ์เทียบเท่านวนิยายทั้งเล่มเลยทีเดียว
พอพูดถึงจุดสูงสุดในอาชีพของเธอ มันก็ต้องมาถึงหนังสือรวมเรื่องสั้นเล่มสุดท้ายที่ชื่อว่า DearLife
ค่ะ
หรือในชื่อภาษาไทยว่า สุดชีวิต ที่ตีพิมพ์ในปี 2012 ซึ่งเป็นปีที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะสำคัญมาก
เพราะมันออกมาก่อนที่เธอจะประกาศวางปากกาในปี 2013 และได้รับรางวัลโนเบลในปีเดียวกันนั่นเอง
ถ้าจะให้พูดถึง DearLife นะคะ มันไม่ใช่แค่รวมเรื่องสั้นอีกเล่มหนึ่ง แต่มันคือบทสรุปและคำอำลาที่งดงามที่สุดเท่าที่นักเขียนคนหนึ่งจะทำได้ ในเล่มยังคงมีเรื่องราวที่เต็มไปด้วยลายเซ็นของเธอ ทั้งเรื่องวัยชรา การหวนนึกถึงอดีตและความตาย แต่สิ่งที่ทำให้เล่มนี้พิเศษและแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ก็คือส่วนสุดท้ายของหนังสือที่เธอเรียกว่าปัจฉิมบท หรือ finale
ใช่เลยครับ ในนั้นมีเรื่องสั้น 4 เรื่องสุดท้าย และมีคำนำที่มุนโรเขียนถึงมันด้วยตัวเอง ผมขออ้างเองจากแหล่งข้อมูลโดยตรงเลยนะครับ เธอเขียนว่า งาน 4 ชิ้นสุดท้ายในหนังสือเล่มนี้ ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆ มันเป็นอัตชีวประวัติเชิงอารมณ์ ฉันเชื่อว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งแรกและสิ่งสุดท้าย รวมถึงสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่ฉันจะพูดเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง
โห มันเป็นคำประกาศที่ทรงพลังจนน่าขนลุกเลยนะคะ
จริงครับ
ลองคิดดูสิคะเธอ ใช้เวลาทั้งชีวิตในฐานะนักสังเกตการผู้ซื่อตรง เฝ้ามองและเขียนเรื่องราวของคนอื่นมานับไม่ถ้วน แต่ในท้ายที่สุดในผลงานชิ้นสุดท้าย เธอก็ตัดสินใจหันสายตาที่เฉียบคมเหมือนนกอินทรีนั้น
กลับมามองที่ชีวิตของตัวเอง
เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ใช่ครับ มันคือการเชื่อมโยงชีวิตส่วนตัวเข้ากับงานศิลปะอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เป็นการบอกกับคนอ่านว่า นี่แหละคือความจริงที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเล่าทั้งหมดของฉัน
แล้วหลังจากนั้นไม่นานในปี 2013 โลกวรรณกรรมก็ต้องประหลาดใจ เมื่อคณะกรรมการรางวัลโนเบลประกาศให้แอลิซ มุนโรในวัย 82 ปี เป็นผู้ได้รับรางวัลสาขาวรรณกรรม
ค่ะ ซึ่งตัวเธอเองก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย เธอบอกว่าเธอคิดมาตลอดว่ารางวัลนี้มีไว้สำหรับนักเขียนนวนิยายเท่านั้น
การได้รับรางวัลโนเบลของมุนโรจึงมีความหมายมากกว่าแค่เกียรติยศส่วนตัวนะคะ มันคือการที่เวทีวรรณกรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกประกาศยอมรับว่า เรื่องสั้นมีคุณค่าและความลึกซึ้งทางวรรณศิลป์ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่านวนิยายเลย
ครับ
แล้วก็ทวงคืนศักดิ์ศรีให้กับวรรณกรรมประเภทนี้อย่างแท้จริง เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าในความสั้น นั้นสามารถบรรจุจักรวาลทั้งใบของชีวิตมนุษย์เอาไว้ได้
แต่แล้ว ตรงนี้คือจุดที่ผมว่ามันเป็นมุนโรที่สุดเลย
คืออะไรคะ
หลังจากได้รับรางวัลที่ถือเป็นกิตติยศสูงสุดในชีวิตนักเขียน เธอก็ยังคงทำตามแผนเดิมที่วางไว้ ก็คือประกาศเกษียณจากอาชีพนักเขียนอย่างเป็นทางการ
อืม
เธอให้เหตุผลง่าย ๆว่า ต้องการใช้เวลาที่เหลืออยู่กับครอบครัว และใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา
เธอหยุดอยู่ตรงจุดสูงสุดพอดีเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันเหมือนการบอกว่าภารกิจของเธอในฐานะผู้บันทึกเรื่องราวได้สิ้นสุดลงแล้ว หลังจากใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการสำรวจและผ่าตัดความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์อย่างหนักหน่วง เธอก็เลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเรียบง่าย ปล่อยให้ผลงานที่เธอสร้างไว้ได้ทำงานของมันต่อไป
มันคือตอนจบในแบบฉบับแอลิซมุนโรที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการเฉลิมฉลองใหญ่โต ไม่มีการกล่าวสุนทรพจน์ยืดยาว มีแต่การหันหลังกลับไปสู่ชีวิตธรรมดาสามัญ ซึ่งก็เป็นสิ่งเดียวกับที่เธอใช้เวลาทั้งชีวิตเขียนถึงมัน
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการจบเรื่องราวของตัวเองที่สอดคล้องกับสไตล์งานเขียนของเธออย่างน่าทึ่ง
เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับแอลิซมุนโรสำหรับผมนะ เธอคือนักเขียนที่สอนให้เราเห็นว่า เรื่องราวที่ดูธรรมดาสามัญที่สุดนี่แหละ ที่สามารถกลายเป็นศิลปะที่ลึกซึ้งได้
ค่ะ
เธอค้นพบสัจธรรมที่เป็นสากลในชีวิตที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยและเฉพาะเจาะจง และที่สำคัญที่สุด เธอให้คุณค่ากับความพยายามและการทำงานหนัก มากกว่าภาพลักษณ์ที่สวยหรู
เห็นด้วยเลยค่ะ และอยากจะเสริมว่ามรดกที่สำคัญที่สุดที่เธอทิ้งไว้ก็คือการชี้ให้เราเห็นว่า ช่วงเวลาที่เงียบงัน ถูกมองข้าม หรือดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน แท้จริงแล้วอาจเป็นช่วงเวลาที่สำคัญและมีความหมายที่สุดก็เป็นได้
อืม
เรื่องเล่าของเธอไม่เคยให้คำตอบสำเร็จรูป แต่จะทิ้งร่องรอยของคำถามบางอย่างเอาไว้ในใจเราเสมอ มันทำให้เรารู้สึกโดยไม่เคยชี้นำว่าเราต้องรู้สึกอย่างไร เป็นการเปิดพื้นที่ให้เราได้สำรวจความเปราะบางในใจของตัวเอง
เพื่อเป็นการปิดท้ายผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประโยคหนึ่งที่มุนโรเคยเขียนไว้ในเรื่องสั้นของเธอ ซึ่งมันยังคงก้องอยู่ในหัวของผมตลอดการพูดคุยครั้งนี้
ค่ะ
เธอบอกว่าถึงที่สุดแล้ว ไม่มีคำโกหกใดที่แรงกล้าเท่ากับคำโกหกที่เราพูดกับตัวเอง เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ผลงานเล่มสุดท้ายของเธอ ที่เธอเรียกว่าเป็นอัตตชีวประวัติเชิงอารมณ์ มันก็ชวนให้ขบคิดต่อนะครับว่า มีความจริงอะไรบ้างที่เธอตัดสินใจเล่าออกมาเป็นครั้งสุดท้าย และอาจจะยังมีความจริงอะไรอีก ที่เธอยังคงเลือกที่จะเก็บไว้กับตัวเองไปตลอดกาลสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ค่ะ กลับมาพบกับเรื่องราวในโลกวรรณกรรมกันได้ใหม่ใน Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิต สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ